สวัสดีครับ ผม Zen Kaewsalee ครับ วันนี้ผมจะมาฝึกอ่านพยัญชนะไทยกันครับ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดขอนเล่า ขอควายเท่านา ขอคนขึนขัน คอระฆังข้างขวา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ซอโซ่ตีชอชิงตีดัน
ฉอฉิ่ง
ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่รัดที
ล่ามที
ล่ามที ชอนามนโช
ชอเฌอ
ชอเชอคู่กัน ยอหญิง
โส
โสภา ตอชฎาสวมพัน ตอประตัก
หุน
หุนหัน
ถอ
ผอ
ถอฐาน
ถอฐาน
เข้ามารอ
เข้ามารอน
ทอนาง
ทอนามณโฑหน้าขาว ทอพุทเท่าเดินย่อน นอเณรไม่มอน ดอเด็กต้อนนิมนต์
ตอเต่า
ตอเต่าหลันตุน
ถอ
ถอถุน
แบ
แบกขน ทอทหารอดทน ทอทน
คน
คนนิยม นอหนูขวัดไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้ง
ทำ
ทำรัน
ฟอ
ฟอฝา
ทน
อน
ทน
ทนทาน
พอ
พอ
พาน
พอพาน วาน
ตั้ง
โตตั้น ฟอฟันฉาดจะสะอาดจัน
สะอาด
พอ
พอสำเภาการใบ มอม้าคึดคัด ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ
พาย
พายไป ลอลิง
ไต่
ไต่ราว วอแหวน
ทน
ลง
ลน
ยา
ยา
ศอศาลา
สอศาลาเงียบเหงา
ซอ
ซอ
ฤ
ฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาภาพพยอน ออ่านเนืองนอน ฮอนฮูกตาโต บ๊ายบายครับ ผม Zen Kaewsalee แก้วสาลีครับ